ความลับของสายประคำ นักบุญหลุยมารีเดอมงฟอร์ต ความลับของสายประคำ ทำไมต้องสวดสายประคำ เราต้องสวดสายประคำเพื่อสันติภาพของโลก เมื่อแม่พระประจักษ์ที่ฟาติมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แม่พระได้บอกกับเด็กสามคนว่า จงสวดสายประคำทุกวันเพื่อสันติภาพของโลก พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองได้เรียกร้องคริสตชนให้วิงวอนต่อแม่พระด้วยการสวดสายประคำเพื่อสันติภาพของโลก พระองค์ได้กล่าวถึงความสำคัญของสายประคำว่าเป็นการสวดภาวนาที่แม่พระโปรดปรานมาก และพระสันตะปาปาทุกพระองค์ก็เชื้อเชิญคริสตชนให้สวดสายประคำ เราต้องสวดสายประคำเพื่อความสุขในครอบครัว พระสันตะปาปาปิโอที่สิบสองตรัสว่า ไม่มีเครื่องมือใดที่จะนำพระพรของพระเป็นเจ้ามาสู่ครอบครัวได้อย่างอุดมสมบูรณ์เท่ากับการสวดสายประคำทุกวัน คุณพ่อปีตันกล่าวว่าถ้าครอบครัวฟังสารของข้าพเจ้าและยอมใช้เวลาสิบนาทีจากยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อสวดสายประคำทุกวัน ข้าพเจ้ารับรองว่าครอบครัวของท่านจะได้รับพระพรของพระเป็นเจ้า และทำให้ครอบครัวของท่านมีสันติสุขและศรัทธาเป็นสวรรค์น้อยๆสมดังเจตนาของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสร้างไว้ การสวดสายประคำจะช่วยให้ท่านกล้าที่จะเผชิญชีวิต พระสันตะปาปาริโอที่สิบสามกล่าวว่าการสวดสายประคำเป็นเครื่องมืออัศจรรย์ที่สามารถทำให้ท่านกล้าหาญอดทนและภาคเพียร ท่านยังกล่าวอีกว่าสายประคำเป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายและพร้อมที่จะหยิบขึ้นมาสวดได้ทุกเวลา เพื่อบำรุงหล่อเลี้ยงความเชื่อและช่วยท่านให้พ้นจากความโง่เขลา และการหลงผิดที่อาจจะเป็นอันตรายได้ บทนำ ชื่อหนึ่งซึ่งถือเป็นเกียรติแก่นักบุญหลุยมารีเดอมงฟอร์ตคืออัครสาวกแห่งไม้กางเขนและสายประคำ การสวดสายประคำคือสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากในชีวิตฝ่ายจิต และงานแพร่ธรรมของท่าน หนังสือเรื่องความลับของสายประคำศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ ไม่ใช่บทความที่ท่านเขียนขึ้นเองทั้งหมดเหมือนเรื่องอื่นๆแต่เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวการปฏิบัติประสบการณ์และข้อคิดของผู้ศรัทธาต่อการสวดสายประคำบางคน เพื่อท่านผู้อ่านจะได้เห็นถึงคุณค่าของสายประคำ เนื่องจากนักบุญหลุยมารีเดอมงฟอร์ตเป็นผู้แพร่ธรรมกับคนธรรมดาทั่วๆไป โดยเฉพาะกับคนยากจนและคนที่ถูกทอดทิ้ง ท่านจึงเริ่มต้นด้วยการรื้อฟื้นจิตอารมณ์คริสตชนในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น ท่านเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยความศรัทธาต่อแม่พระ ซึ่งเป็นวิธีที่จะนำเขาเหล่านั้นไปหาพระเยซูเจ้า และไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ ท่านเชื่อว่าสายประคำคือหนทางลับที่อัศจรรย์ที่สุดที่จะนำเราไปรู้จักแม่พระ และเราจะพบพระเยซูเจ้าได้โดยผ่านทางแม่พระ ท่านสังเกตเห็นว่า วัดใดที่สัตบุรุษสวดสายประคำเป็นประจำ วัดนั้นจะมีความศรัทธาร้อนรน มากกว่าวัดที่สัตบุรุษไม่สวดสายประคำ ท่านจึงสร้างความศรัทธาต่อการสวดสายประคำในทุกๆที่ที่ท่านไปเทศน์ และให้มีการสวดสายประคำในที่สาธารณะทุกวัน ในช่วงเวลาที่ท่านอยู่แพร่ธรรม แม้หนังสือเล่มนี้จะไม่ได้รับการพิมพ์เผยแพร่ในระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่ แต่ท่านก็ตั้งใจที่จะให้เป็นประโยชน์แก่ผู้มีความเชื่อทั้งหลาย ดอกกุหลาบทิพย์ดอกเล็กๆแต่ละดอก ที่ท่านรวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้ เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าท่านเขียนขึ้นสำหรับทุกๆคน พระสงฆ์ คนบาป วิญญาณที่มีจิตสัมผัสพระเป็นเจ้าได้ และเด็กๆ วิญญาณที่จิตสัมผัสพระเป็นเจ้าได้อาจจะมีปัญหา ซึ่งท่านได้ชี้ให้เห็นว่า การสวดสายประคำและจิตภาวนานั้น เป็นสิ่งที่ไปด้วยกันได้เป็นอย่างดี และได้รับการพิสูจน์แล้วในชีวิตของนักบุญหลายๆองค์ ท่านรู้สึกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ก่อนจะไปแนะนำคนอื่นให้สวดสายประคำ และจัดตั้งเป็นกลุ่มส่งเสริมความศรัทธาต่อสายประคำนั้น พระสงฆ์เองจะต้องสวดก่อน บางคนอาจจะถามว่า นักบุญหลุยมีวิธีโน้มน้าวคนอ่านให้เกิดความศรัทธาต่อการสวดสายประคำได้อย่างไร คำตอบก็คือ ท่านใช้วิธีง่ายๆ อธิบายถึงรูปแบบของความศรัทธาต่อแม่พระ และอัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้น ท่านรู้ว่าจะต้องมีข้อติติง และข้อสงสัยเกิดขึ้นในเรื่องที่ท่านเขียน แต่ท่านก็บอกอย่างง่ายๆว่า ท่านได้นำเรื่องนี้มาจากหนังสือเล่มไหน ของนักเขียนคนใด ส่วนใหญ่ท่านคัดลอกมาจากหนังสือเรื่อง ธรรมรำลึกของสายประคำ ของอันโตนินโทมัส ซึ่งเป็นหนังสือหนาถึงสี่ร้อยหน้า และแบ่งออกเป็นสิบห้าบท แต่ละบทมีสิบหัวข้อ แต่หนังสือของนักบุญหลุยมีเพียงห้าบท แต่ละบทมีดอกกุหลาบทิพย์สิบดอก นั่นคือสิบหัวข้อ สี่บทแรกเป็นเรื่องที่คัดลอกมาจากหนังสือของโทมัส แต่เวลาอ้างอิงท่านได้ทำให้ง่ายขึ้น ด้วยการอ้างโดยตรงถึงเจ้าของเรื่อง คือบุญยราศีอารัน เดอลาลอช นักบวชคณะโดมินิกัน